ครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่สี่สิมีเมนูต้มพะโล้หมูนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ไข่ครับ ไข่ที่ต้มปอกไว้เรียบร้อยแล้วครับเนาะ นี่หมูสามชั้นพ่อใหญ่สี่ก็หั่นเตรียมไว้เรียบร้อย อันนี้น้ำตาลปี๊บนะครับเด้อ นี่ อันนี้กระเทียม รากผักชีนะครับเนาะ อันนี้ผงพะโล้นะครับเด้อ นี่ครับ นี่ส่วนผสมนะครับเนาะ <laughs> มีหลากหลายเมนูนะครับเนาะ นี่ครับ หม้อพ่อใหญ่สี่ก็ตั้งไว้เดือดแล้วครับเนาะ เดี๋ยวจะปรุงหม้อปรุงรสนะครับเด้อ บัดนี้ครับ ปรุงน้ำซุปเพิ่นนะครับเนาะ นี่ครับ ก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยครับเด้อ ใส่ผงพะโล้ลงไปเลยครับนี่ ผงพะโล้ลงไป อันนี้ใส่ลงไปเลยครับ นี่ ต้นหอมกระเทียมที่พ่อใหญ่สี่เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับเนาะ กวนกรุบเลยครับเนาะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะครับเด้อ ให้สีเพิ่นเข้มข้นจักหน่อยนะครับเนาะ ปรุงรสไปนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ นี่ครับ ซีอิ๊วดำนะครับเนาะ พ่อใหญ่สี่ที่ นี่ครับ สีผัดไข่ให้สีเพิ่นดำนะครับเด้อ นี่ครับ ผัดไข่ให้ดำๆ แล้วครับเนาะ แล้วเราผัดหมูคลุกใส่ให้มันสีเพิ่นดำนะครับเด้อ นี่ครับ วิธีทำหมูไข่ต้มพะโล้นะครับเนาะ นี่ครับ เชฟเหลิมกำลังทำจิ้มซุ่มนะครับเด้อ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ กำลังทำไข่ให้เป็นสีน้ำตาลนะครับเนาะ นี่ครับ ไข่พะโล้นะครับเด้อ นี่ครับ <laughs> สูตรพ่อใหญ่สี่นะครับเด้อ สูตรร้านอาหารเพิ่นแหละ สูตรพ่อใหญ่สี่ทำเองนะครับเด้อ นี่ครับเด้อ ทำไข่ให้เพิ่นมีสีสันนะครับเนาะ
อยากได้สีแดงเนาะ
สีเพิ่นนี่น่ากินนะครับเนาะ นี่ครับ เห็นไหมครับ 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 สีงามบ่ครับ อุ้ย แซ่บคือเก่า นี่ครับ เพราะสีเพิ่นได้แล้วครับ หมูลงไปเลย คลุกให้เพิ่นมีสีนะครับเนาะ น้ำซุปพญซีก็ปรุงเรียบร้อยแล้วครับเนาะใส่ ตามที่เรามีนะครับเนาะ น้ำตาลปิ๊บแล้วก็ ผงไก่นิดหน่อยนะครับเด้อ น้ำปลา เม็กกี้น้ำมันหอยจักน้อยนะพี่น้องเนาะให้เป็นมีรสชาตินะครับเนาะ นี่พี่น้องดูสิครับพี่น้อง ดูน่ากินไหมครับสีสันเพิ่นนะครับแล้วนี่ก็ได้แล้วครับแล้วนี่ครับ PC ก็จะพักไว้ นี่พี่น้อง เห็นไหมครับเห็นไหมครับ น่ากินไหมครับเห็นน่ากินไหมครับ หอมบ่พี่น้องหอมฮอดพี่น้องบ่ครับ หอมพี่น้องหอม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 ลายหอมลาย
บุตรตกว่า
นี่ครับมาปรุงได้กำกันเลยครับเด้อ ใส่เม็กกี้นะครับ ใส่เม็กกี้ลงไปเลย น้ำมันหอยนะครับเด้อใส่ลงไปเลย นี่ผงไก่ครับ ซุปขนอนะครับเนาะ ใส่ลงไปเลยครับเนาะ นี่ก็พอครับรอกิน ว่าไปเลย เพชรไปตัวที่ตัวแดนแล้ว นี่ครับ ปรุงรสเรียบร้อยนะครับเด้อรอชิมจากหน่อยนะครับเนาะน้ำซุปเพิ่นนะครับเนาะ โอ้ย พี่น้องเสียบหลายหลาย
นั่น ตู้เย็นมาดามลองมีปลั๊กไหม
นี่ครับ วันนี้วีซีที่เอาหมูลงนะครับด้วยกับไข่พะโล้นะครับเนาะ
ฮะโน่ไม่มีเหรอ ท่านตัวไป เดี๋ยวส่งให้หมดหน่อย
Ouais, เดี๋ยวนี้มาทำโมโก้
พี่น้องเลย โอ้ยขาดอันนึงพี่น้องขาดอันนึงครับ ขาดเห็ดหอมเราใส่เอาเห็ดหอมให้พี่น้องนะครับเนาะ นี่ครับเห็ดหอมเลยครับเด้อเห็ดหอมนี่ครับเห็ดเซฟหอมนะครับเนาะนี่ครับแซ่น้ำเรียบร้อย เห็ดหอมนะครับเนาะ ซีตะเกะครับหอมหอมเลยครับเด้อแพงแพงนะครับเนาะเห็ดตัวนี้นะครับเนาะนี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับเนาะเนี่ยใส่หม้อลงไปเลยซีตะเกะนะครับเด้อ
มาแม่นเห็ดหอมมาแม่นเห็ดนั่นของเห็ดเซฟ
เห็ดเซฟนะครับเด้อเซฟหอมนะครับเนาะ โอ้ยพี่น้องเลย นี่ครับก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับเนาะชิมมึงแล้วครับ ดูสิครับเป็นตะกินบ่พี่น้องดีบ่มีผัก นะครับเนาะผักอะไรนะเปรี้ยวๆนะผักกาดดองนะครับเนาะบ่มีผักกาดดองใส่ขาดผักกาดดองอย่างเดียวนะครับเด้อเอามีอีหยังเขาก็ใส่ตามเขามีนะครับเนาะนี่ครับเป็นตะกินบ่พี่น้องครับ ควันกลุ่มเลยพี่น้องเนาะ <laughs> แซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้จะมีเมนูนี้เลยครับเด้อต้มโพโล <laughs> โพโลหมูครับนี่ครับเด้อมื้อนี้กินกับเส้นนะครับลวกเส้นใส่นะครับเนาะกินกับไข่ก๋วยเตี๋ยวนะเพื่อนก๋วยเตี๋ยวโพโลพี่น้องเห็นไหมพี่น้องเห็นไหม <laughs> แซ่บแซ่บอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ ก๋วยเตี๋ยวโพโลนะครับเนาะมื้อนี้นะครับเนาะ
ไม่รู้
เส้นหมี่ครับเส้นหมี่เห็นบ่พี่น้อง โพโลเส้นหมี่ มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน มามามา
เดือนพฤศจิกาก็หมดแล้วยาย ฮะ
ลวกผักลวกผัก
เดือนพฤศจิกาก็หมดแล้วยายบอก ถ้ามันหมดจะ ถ้าหมดว่าจะเล่นอีกสักบาท เป็นถ้าเก็บเงินซื้อเองหมดนี้กับยาย
อยากได้ซื้อเองเลย
ก็มี
ก่อนที่จะไปเปลี่ยนเป็นหนัก3 บาทแล้วหนัก2 บาทจะเปลี่ยนใหม่
ถ้าได้เล่นอย่างเงี้ยได้อยู่
หนักสายแขนหนัก3 บาท
เล่นอีกสักบาท เดี๋ยวลอยไปไหนมาไป
มาเนี่ยไปแล้วมือขึ้นไป
จะไม่ดูดูก่อนเพราะว่าหนูไม่เปิดดูลาบไอ้นั่นหนูไม่เปิด
ไป
ก็ดูให้จบ ทิ้งไว้ซื่อๆเลยทิ้งไว้เนี้ย
Bonjour tout le monde. Bonjour. Ça va bien?
แล้วเมื่อวานมันไม่เปิดไงยายเปิดแล้วเปิดเลย จะทำกับข้าวแล้วก็เปิดทิ้งไว้ได้อยู่ ไว้
ไปเจซุปเนี่ยครับกินกับข้าวก็ได้นะครับเด้อกินกับเส้นก็ได้นะครับเนาะตามใจเครับเนาะ
ตามใจชอบ
ตามใจชอบ กินได้ทุกอย่าง หวานนี่เฮ็ดอันยิ้มซุ้มเลยให้พี่เริ่มบีบกับที่วางต้มมันเดี๋ยวกินเลย
คนนี้อยู่แล้ว
ไอ้คนนี้ ก็จัดการแล้วเนื้อปลาด้วย
กำลังจะผอมมันมาบอกปิดอีกไว้ กำลังจะผอมได้
นี่ครับ เดี๋ยวลวกถั่วงอกใส่อีกพี่น้องเลย
ก็ปิด
ลืมหมวกมาเนี่ยได้เอาผ่ามัดแล้ว
ได้ดิ
มาพี่น้อง เฮ็ดแรกก็ต้องกิน พี่น้องเบิ่งดู หอมบ่พี่น้องหอมบ่ ก๋วยเตี๋ยวพะโล้หมู
ก็แบบนั้นเลย
กินแบบลูกทุ่งหมดพี่น้อง ยืนกินในครัวให้งานแล้วพร้อม
กินตัวแซ่บ
คนดีดีพี่น้อง
ได้พริกบ่เผ็ดเนาะ
แลมมาพี่น้องแลมมา ก๋วยเตี๋ยวพะโล้แลม
Daniel. Daniel.
ก๋วยเตี๋ยวพะโล้พี่น้อง
C'est hier.
Le nouveau, c'est l'ancienne.
เย่เย่
Ça, c'est hier.
ด้วย พี่น้องมาห่อซอยไปยี่ซีเนี่ย ขนาดห่อสามคนยังไม่ทันครึ่งอยู่ คนหนึ่งเลี้ยง มานะครับเด้อ ครับ
เส้นเสียงยูทูบบอกพี่สิ เป็นไง
จากร้อยตัวมาปาน600ตัวพี่น้องเลย
ใส่หนุ่ยเส้นเหลืองพี่น้องครับพี่ นุ่ม
ที่เลี้ยวง่ายบ่
หอม
นี่ครับ 600กินอย่างนี้นะครับเนาะ
กรอบ มันเป็นกรอบเลยแบบใส่น้ำมันเป็นกรอบเลยพี่น้องนุ่ม
ก๋วยเตี๋ยวพะโล้
ขนาดห่อสามคนเลยพี่น้องยังหวานครึ่งอยู่ จะบอกกันเล่นคุยกันเล่น ไก่เมื่อดิ
แต่ก็จะไปKFC
เฮ็ดกินก็ได้ขายเฮ็ดกินกับข้าวก็แซ่บพี่น้องเลยครับได้ขายก็ดี
600กินพี่น้องเอ้ยครับเดี๋ยว
เฮ็ดตามพี่ซีได้นะครับเด้อบุญแล้วเสียที่แต่บ่มีผักกาดดองพี่น้องเลย
นี่ วันครึ่งเลยพี่น้อง
แล้วไปหมดเลยยาย
นะครับ
นี่ครับเห็นเซฟตัวนี้แพงๆนั่นนะครับนะ
ไปเลย นี่ครับ แค่นี้ยังพอแล้วเลยครับเนี่ย ยังตั้งหลายพี่น้องนี่ครับอีกรอบนึงครับ นี่พี่น้องเอ้ยที่เลี้ยวง่ายนะครับเด้อมาแล้วมามามาพี่น้องมา ครับ
ใส่กะปิเข้าไปแห้งนัวกว่าเก่าอีก
กองวันภูเขาพี่น้องเอ้ยครับ600ตัวนะครับเด้อ นี่ครับ
หนูเพิ่งมารู้ว่ากินก๋วยเตี๋ยวแต่กะปิมาอยู่นี่แหละยาย
คอยเติมแล้วครับ เดี๋ยวครับวันที่แล้วบัดแล้วแล้ว ไกลเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับเด้อ ครับ คลิปนี้นะครับเงินเดือนเป็นแสนอยู่นะครับการทำงานของเพิ่นนะครับสบายเลยครับเนาะ
ใส่กะปินัวกว่าเก่าด้วย ไข่
การทำงานกี่โหลพี่น้องเอ้ย
ผสมลูกชาย
หรือท้องกินไหม
ครับโอ้พี่น้องเอ้ย
หรือแฟนเนี่ยมันหรืออาซีท้องกิน
โอ้ยพริกไม่เผ็ด มันไม่มีรสเผ็ดสักหน่อยเลย
มาแล้วครับเด้อใกล้ดีแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยรถไฟเนี่ย บ่ได้ พักผ่อนง่ายเด้อพี่น้อง
แซ่บพี่น้องแซ่บ เบิ่งเพื่อนนี่หัวเราะ เบิ่งเพื่อนนี่หัวเราะครับนี่ครับนี่ครับกินกาแฟน้ำกันนะครับเดี๋ยวกินกาแฟก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะ แซ่บหลายเด้อ
Confirm อร่อยค่ะ
มาแล้วกว่า
ไงเนาะ
นี่เขาหัว
ไปแม่ยายกินไม่หมดก๋วยเตี๋ยวอะ เพราะยายกินกาแฟยายกินเข้าไปยาย มันไม่เคยหมด มันไม่เคยหิวข้าว เนี่ย
ยืนในครัวพี่น้อง <coughs> สบายสบาย
ตรงหมดเลยก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้ทั้งแถมทั้งแจก
มันเผ็ดถึงแสบพี่น้องเลย
เอ๊ะไม่ไปหา เอ๊ะไม่ไปหาบัว
ปลาหมึก
ไปหาเห็ด แม่น้องตองบอกไปร้องทำงานบ่ไปหาเห็ดบ่ได้ไม่ได้ไปนะ
ครับ คลิปกินก๋วยเตี๋ยวพะโล้มีที่ฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อ
ไม่ได้หาเห็ด
มักก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นำเลยครับเด้อ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปครับผม ขอบคุณนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง